ก็สวัสดีเพื่อนๆคนกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้อยู่พวกเรา Card Play Ground นะครับ แล้ววันนี้ก็อยู่กันในเกม yugioh Duel Links นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ผมกับเพื่อนเนี่ยช่วงนี้เล่นกันค่อนข้างบ่อยนะครับ เพราะว่าด้วยความที่แบบว่า ไปไม่ได้ไปเรียนนะ เพราะว่าแบบเรียนจบแล้วก็แบบ แยกย้ายกันไปนะครับ แต่ก็ยังอยากเล่นการ์ดด้วยกันเนาะ ซึ่งมันก็มีเกมการ์ดออนไลน์ในโทรศัพท์ไม่กี่เกมครับหนึ่งในนั้นก็คือเกม yugioh นั่นเองที่ผมเล่นกันบ่อยมากที่สุด ก็วันนี้นะครับจะมารีวิว deck เรียกว่าเป็น deck ที่ผมเล่นค่อนข้างบ่อยนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งเล่นใหม่เนาะ ก็ตัว deck อาจจะไม่ได้ full มาก แต่ว่าผู้เล่นใหม่ทุกคนเนี่ยสามารถจัดตามผมได้เลย เพราะว่ามันหาของค่อนข้างง่ายครับ และมันพอเล่นได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็พอมีเพชรพอเล่นไปเรื่อยๆพอมีเพชรแล้วค่อยเติมของ หรือไม่ก็แบบไปหาของจาก deck อื่นก็ได้นะ โอเค ที่ผมเล่นเนี่ยก็จะเป็น deck ฮีโร่นะครับผมนะเป็นเจ้าตัว deck ฮีโร่นะครับนีออสนะครับนี่ deck นี้เลยเป็นนีออสยูเบลนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือเจ้าตัวอาร์มดากอนเทมเพลตป่ะ เวล10นะครับผมนะ skill ตัวนี้เนี่ยค่อนข้าง โหดเลยทีเดียวนะครับ บอกว่ามันจะทำการ ใน turn ของอีกฝ่ายเนี่ยอีกฝ่ายลงการ์ดมาเนี่ยเราสามารถทิ้งมือหนึ่งใบ เพื่อระเบิดการ์ดอะไรก็ได้นะครับ แผงหลัง monster เวทมนต์เสนาหรืออะไรก็ได้หนึ่งใบนะครับ ตัวมันจะบวกพลังโจมตีเพิ่ม1,000นะเท่าที่ผมเล่นมาประมาณนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างดีนะ เพราะว่าเป็นการ์ดที่แบบว่าถ้าเราได้เริ่มคนแรกหรือแบบ อาจจะเอามาเป็นตัวกันก็ได้นะครับเรียกลงมาปุ๊บพออีกฝ่ายใช้การ์ด combo อะไรที่มันแบบ โหดๆแล้วก็อาจจะ skill ของเจ้าตัวนี้เนี่ยไปตัดเกมทิ้งได้ทำให้เขาอาจจะเสีย turn นั้นฟรีๆไปเลยแต่ว่า เสียการ์ดฟรีๆไปได้เลยนะครับ เป็นตัวที่ดีมากเนาะซึ่งตัวนี้ก็แลกได้จากตั๋วครับ ผมแลกจากตั๋ววันที่ ผมเล่นมาตั้งแต่วันไหนน่าจะประมาณวันที่5วันที่5ผมก็แลกตั๋วนี้มาครับ แล้วก็เจ้าตัว ตัวนี้ชื่ออะไรเพราะผมลืมสักอย่างหนึ่งอ่ะ เป็นนีออสอีกตัวหนึ่งครับที่ต้องอัญเชิญพิเศษเท่านั้นนะ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์ที่ผมจำไม่ผิดก็คือ ถ้าเขาตีมาเนี่ย แบบพลังเท่าไหร่ก็ตามนะตีมาใส่ตัวเนี้ย มันจะหัก ยิงเขาฟรีๆแล้วคือแบบสมมติเขาตีมา4,000ใส่ตัวนี้แล้วตัวนี้ตายใช่ไหมไอตัวนี้ก็จะสะท้อน damage กับเขา4,000เขาก็คือแบบเลือดตายเอื้อเป็นตัวที่ดีมากเลยนะ ซึ่งตัวนี้ไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้นะครับจำเป็นต้อง เขาเรียกว่ายังไงนะ ทิ้งในออฟยูเบียว่าผมจำไม่ผิดนะแต่แบบผมจะไม่ใช้วิธีนะผมจะใช้วิธีเรียกพิเศษก็คือเรียกจากตัวฟิวชั่น เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึง ต่อไปนะครับก็เป็นยูเบลนะครับใบนี้ไม่ได้มีอะไรมากครับใส่มา ติดเอาไว้เพื่อที่จะเอาไปใช้ทำ combo เฉยนะ ก็มองข้าม skill ไป Rainbow Dragon นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ key หลักนะครับ สามารถเรียกมาใน turn แรก ถ้าเกิด เขาไม่มีอะไรจริงๆนะ ก็เรียก Rainbow มาปุ๊บ แล้วก็ต่อ combo ด้วย Anti Magic Arrow นะครับ แล้วก็ปิดเกมเลยก็ได้นะ ถ้าเขาไม่ได้เรียกอะไรมาแบบบอกการ์ดอย่างเดียวนะ เดี๋ยวค่อยบอกว่า Anti Magic Arrow ทำอะไรได้นะครับ Armed Dragon เวล10นะครับ ตัวนี้ ใส่มายิงบอร์ดนะครับ ทิ้งมือหนึ่งใบ ยิง monster เขาทั้งสนามนะครับ ซึ่งไอตัวนี้จะมีเอฟเฟกต์ใช้ใน turn เรานะ ซึ่ง เอาไว้เคลียร์บอร์ดใน turn เราได้ ถ้าจะตั้งรับก็ใช้ตัว Armed Dragon เวล10 Tempest ตัวนี้ แต่ว่าถ้าเกิดจะเล่นเกมบุกแบบล้างเคลียร์สนาม monster เขาก็ใช้ Armed Dragon ใบนี้ ต่อไปนะครับผมนะเป็น c h e r e m t a l Hero Airman นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ย ตอนนี้ต้องใส่3แต่ผมซื้อ starter ได้แค่2ผมมาไม่ทันช่วงที่มันแจก starter ฟรีเนาะ ตัวนี้ก็จะมี2เทคนะครับ เทคแรกก็คือเทค ระเบิดแผงหลังของเขาครับตามจำนวนฮีโร่บนสนามของเราเนาะ ซึ่งเทคนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ ผมจะไปใช้เทค2มากกว่าก็คือ search ฮีโร่จากกองแล้วขึ้นมือนะครับเอาไว้แบบ เพิ่มมือเล่นต่อยอดใน turn หน้าได้ ถ้าเราคิดว่าใน turn นี้จบเขาไม่ได้ เราก็ตัวนี้ในการ search ฮีโร่เอาไว้เล่น turn หน้าได้ ใส่มา2ใบนะ แล้วก็จะเป็นเจ้าตัว นี้นะครับ ตัวนี้ มีค่ามีผมจำชื่อไม่ได้นะ มีเทคประมาณว่าถ้าเกิดเรามีบนมือมาเนี่ย เรามีตัวบนมือ เราสามารถทิ้งมันจากมือเพื่ออัญเชิญแบบพิเศษฮีโร่1ใบลงสนามได้นะครับ ส่วนอีกเทคนึงจะมีเทคบอกว่าถ้าเราอัญเชิญฮีโร่ลงมาแบบฟิวชั่นเนาะ มันจะได้จั่ว ประมาณ2ใบนะ แล้วก็ทิ้งมือ1ใบ เลควิกนะครับ เลควิกใบนี้ก็มีเทค แบบเมื่อกี้นี้เลย แต่ว่าตัวนี้จะมีเทคพ่วงก็คือประมาณว่าเทคของมันเนี่ยถ้าเกิดมาลงสนาม เราสามารถชุบฮีโร่เลเวลไม่เกิน4จากหลุมของเราขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็เทคที่2ของมันก็คือ เมื่อการ์ดใบนี้เป็นค่า cost ในการสังเวยหรือฟิวชั่นในการอัญเชิญ monster เผ่าฮีโร่เนี่ย เราจะได้จั่ว2ทิ้ง1นะครับก็คือถ้าใช้2ตัวนี้คู่กันจะเป็น combo จั่ว4ทิ้ง2ซึ่งมันถือว่าดีมากเลยนะ ถือว่าขี้โกงทีเดียวจั่วมาถึง4ใบครับ แล้วเราก็เลือกการที่ไม่ใช้ทิ้งไปถึง2ใบได้ แล้วก็จะเป็นเจ้าตัวฮีโร่ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เอามันบายจาก drop ยกเลิกการโจมตี1ครั้งอะไรก็ได้นะครับยกที่เป็นการโจมตี ก็เผลอๆใส่ตัวนี้มาเผลอๆเอาไว้ใช้ทิ้ง skill หรือไม่ก็ทิ้งเป็นค่า cost ในการใช้เวทอื่นๆได้ แล้วก็ เรียกว่ายังไงนะ แล้วก็เอาไว้การโจมตีได้ ต่อไปนะครับ ใจลอยนะครับใบนี้บอกว่า ทิ้งตัวมันจากมือ ยกเลิกการโจมตี1ครั้ง จากนั้นเราสามารถบายตัวมันจากหลุมเพื่อยกเลิกเพิ่มอีก1ครั้ง ก็จะเป็นยกเลิก2ครั้ง ซึ่งผมใช้ใจลอยมาเนี่ยเอาไว้หยุดการโจมตี ของเขาเนาะ สมมติว่าเราเล่นมาคนแรกเนี่ย เราเป็นคนรับเนี่ย deck ในฮีโร่จะค่อนข้างลำบากนะเพราะเราโดนแบบเคลียร์บอร์ดหมด ไม่มีอะไรเล่นต่ออย่างเงี้ย เราก็เอาการ์ดบนมือเราเนี่ยทิ้งไปครับ คีโป้นะครับเทคเหมือนใจลอยเลยครับ แต่ว่าตัวนี้ใช้กันแค่รอบเดียว ก็คือทิ้งมาจากมือยกเลิกการโจมตีนะครับ เทคของคีโป้ ถ้าใครมีใจลอย2ใบเอาคีโป้ออกแล้วใส่เป็นใจลอย2แต่ผมมีใจลอยแค่1ผมก็จะใส่เป็นคีโป้มาแทน นีออสนะครับนีออสใส่3ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นวัตถุดิบ ในการฟิวชั่น Miracle Fusion นะครับ อันนี้ก็ เหมือนกับฟิวชั่นปกติ แต่ว่าจะมีเทคพ่วงก็คือ ถ้าอีกฝ่ายเล่นฮีโร่หรือแบบเล่นอะไรก็ได้ที่มันเป็นวัตถุดิบในการฟิวชั่นของ monster ฝ่ายเราเนี่ย เราสามารถดึง monster อีกฝ่ายมาฟิวชั่นเป็นวัตถุดิบของฝ่ายเราได้ แล้วก็จะมีเทคพ่วงก็คือบอกว่าประมาณอีกแบบ เขาเรียกว่ายังไง combo OTK ใช่ปะที่เขาเรียกกัน ก็คือสมมติแบบเราตีหมดสนามแล้วเนี้ย แล้วมันจะมีการ์ดที่มันสามารถฟิวชั่นได้ต่อ เราก็สั่งแบบนี้ลงไปแล้วฟิวชั่นเป็นตัวใหม่ลงมาตีเพิ่มเพื่อจบได้ โหดกันเลยทีเดียวครับ ไซโคโจ๊กเกอร์ไม่ใช่ ไซโคนะใส่มา3ใบเอาไว้ เคลียร์แผงหลังเพราะว่ามัน combo เลย skill มันง่ายดี ปาลกไซโคลงมาเลือกแผงหลัง1ใบทำลายทิ้ง ผมจะถ้าเกิดมีไซโคนขึ้นมือเนี่ยผมจะเปิดด้วยไซโคนก่อนนะ เพราะว่าเผื่อเขาการที่เขาเปิดขึ้นมาเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์ลดพลัง monster หรือทำลาย monster เราเนี่ยถ้าเรามี monster บนสนามเขาเปิดขึ้นมาเขาก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ผมก็เลยจะสาดไซโคนไปใบแรก ฟิวชั่นอะไรสักอย่างนั่นแหละครับไอตัวนี้ ก็เป็นไอสิ่งสำคัญนะครับมันบอกว่า เรียกว่าวัตถุดิบฟิวชั่นจากในสนามแล้วก็ในหลุมนะฟิวชั่นได้ก็ เอาไว้เล่นฟิวชั่นในหลุม แล้วก็ในสนามแบบเผื่อมี monster เอาไว้เล่น อันนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่อีกใบหนึ่งอีกใบ <laughs> หนึ่งที่ผมใช้ค่อนข้างบ่อยนะครับ อะไรนีออสสักอย่างนั่นแหละ ตัวนี้เทคประมาณว่าเราสามารถฟิวชั่นจากกองได้ เอาวัตถุดิบฟิวชั่น2ใบจากกองการ์ดลงหลุม แล้วก็เรียก monster fusion จาก extra deck ลงมา เป็นการฟิวชั่นจากหลุม ค่อนข้างขี้โกงเลย Anti Magic Arrow นะครับใบนี้อย่างที่เราบอกไปต้นคลิปก็คือ เมื่อประกาศการโจมตีครับ เราสามารถไล่ใบนี้เพื่อทำให้การ์ดที่เขาคว่ำอยู่เนี่ยไม่สามารถเปิดขึ้นมาได้ ก็คือพวกกับดักพวกนี้ใช้ในช่วงโจมตีไม่ได้นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้เรียก monster มาจริงๆ แล้วเขาหมอบสนามเนี้ยเราจบง่ายๆเลย เราใช้ skill เรียก Rainbow Dragon ออกมา แล้วก็ปา Anti Magic Arrow นะครับ แล้วก็จะเป็น Armed Neos นะครับใบนี้ก็ ฟิวชั่น Armed Dragon นะครับ monster ที่มีชื่อ Armed Dragon แล้วก็ Neos หนึ่งใบนะครับกลายเป็น Armed Neos ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ วัตถุดิบฟิวชั่นน่าจะเป็นประมาณนั้นแล้วก็ skill ของคนนี้เนี่ย จะประมาณว่าเราสามารถ เขาเรียกว่าไง โชว์ Armed Dragon จากในหลุมของเราหนึ่งใบให้เขาดูได้ แล้วก็ทำลายบอร์ดเขาทั้งหมดนะ ซึ่ง เป็นการการ์ดเคลียร์บอร์ดล่าฟิวชั่นนะครับ แล้วก็ keyword อีกตัวหนึ่งที่ผมเล่นค่อนข้างบ่อยก็คือ Rainbow Neos นะครับใบนี้เทคค่อนข้างโกงเลยทีเดียวเชียวนะครับ ฟิวสั่งใช้งานฟิวชั่น อันตัวนี้ต้องเป็น Rainbow Dragon แล้วก็ Neos เท่านั้นนะครับ ซึ่ง เอฟเฟกของมันเนี่ยก็คือเอฟเฟกที่1ครับ เราสามารถเก็บ monster จากบนกองของเรา1ใบเข้า ลงสุสานแบบว่าจะไม่ผิดนะ ประมาณนั้นแหละ แล้วก็ทำให้ monster บนสนามเขาอีกฝ่ายเนี่ยกลับเข้ากองหมดเลย ทั้งหมดนะครับ เราเสีย1แต่เขาเสียทั้งหมดกลับเข้ากอง เทคที่2เนี่ยก็คือ กับดักนำการ์ดที่หมอบอยู่ของเรา1ใบเนี่ย เหมือนกันนะครับรีมูฟออก แล้วก็เคลียร์แผงหลังทั้งหมดกลับเข้ากองครับ ก็คือแบบ มันเคลียร์บอร์ดได้ค่อนข้างดีมากนะครับเทคสุดท้ายก็คือ นำการ์ด top deck ของเรา1ใบลงหลุม แล้วก็เคลียร์ทั้งหมดของหลุมของเขากลับเข้ากองนะครับ เป็นการแบบว่าไอ้พวกที่มัน deck ที่มันเล่นจากหลุมเนี่ยเราสามารถใช้ตัวนี้เคลียร์มันได้ครับ เคลียร์บอร์ด เคลียร์แผงหลัง เคลียร์หลุมครบเครื่องนะครับ แต่ว่า1 turn สามารถเลือกใช้ได้อีก1เอฟเฟกต์นะครับ ก็คือเราไม่สามารถใช้พร้อมกันได้3ใบใน turn เดียวเนาะ3เอฟเฟกต์ใน turn เดียว ต่อไปนะครับก็คือ ฮีโร่ผ้าคลุมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมใช้ค่อนข้างน้อยนะ เพราะว่าเอฟเฟกต์ของมันน่าจะเป็นการลดพลังนะซึ่งผมไม่รู้มันลดยังไงนะ น่าจะลดตามจำนวนฮีโร่บนสนามของเรานั่นแหละ ก็ ตัวเท่าไหร่ไม่รู้นะ ไม่ได้มีเขียนตัวเลขบอก ผมก็ไม่ได้เก่งกี่ขนาดนั้นนะ แต่ว่าผมก็ เล่นที่แบบผ่านมาที่ผมเล่นจากความรู้สึกผมก็มาบอกกันนะครับ ตัวนี้นะครับฮีโร่แดงตัวนี้นะครับ มีเทคบอกว่าเมื่อมันลงสนามลงมาด้วยการฟิวชั่นนะครับ เราจะสามารถ search ตัวนี้ได้ ขึ้นมือ จากนั้นมีเทคมันบอกว่าเมื่อ monster เผ่าฮีโร่ที่มีคำว่าฮีโร่เราโจมตีเนี่ย เราสามารถทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งได้1ใบนะ อะไรก็ได้นะครับทำลายไปเลย แผงหลัง เวทมนต์กับดัก monster อะไรก็แล้วแต่ทำลายได้1ใบนะครับบนสนามของเขา ถ้าฮีโร่ของเขาโจมตีแล้วและ ไม่จำกัดด้วยนะครับ สมมติว่าแบบเรามีตัวนี้1และมีฮีโร่อีก3แล้วเราตีไปฮีโร่อีก3ใบที่ไม่ตัวมันเองตีไป เราจะระเบิดได้3รอบ ค่อนข้างโหดเลย แล้วก็นีออสตัวนี้นะครับ เอาไว้เพิ่มพลังเฉยๆไม่มีอะไรมากนะครับ เพิ่มพลังจำนวนฮีโร่ตัวเท่าไหร่วะ ไม่ได้บอกครับ แต่มันเพิ่มพลังค่อนข้างเยอะอยู่ที่ผมเล่นเนี่ย ก็ลองไปดูกันครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ Neos Yubel ตัวนี้ค่อนข้างเก่งนะครับ ที่ผมบอกว่า เอามา combo เล่นกับใบนี้แบบพิเศษเนาะ นี่ ฟิวชั่นโดยยูเบลแล้วก็ Neos ซึ่งตัวนี้เนี่ยเมื่อมันตีเนี่ยเราสามารถเลือก เป้าหมายที่มันตี สมมติว่าตัวนี้ตีตัวนี้ตัวพลังโจมตี 3,000 เราไปตีตัว 4,000 เราสามารถยิง life เลือดคู่แข่ง 4,000 บุกเข้าเลือดตายเลยได้ ก็คือเป็นตัวที่แบบว่า ตีแต่ว่าเราได้ยิงเลือดเขา สมมติว่าแบบเขาเราไม่โหดๆยิงน่ะเราสู้ไม่ไหวเนี่ยเราเอาตัวนี้ตีโง่ๆไปเลย แต่ว่าเอฟเฟกต์ทำงานก็คือเราจะยิงเลือดของเขาเลยจำนวนพลังโจมตีที่เขาตั้งโจมตีอยู่ ค่อนข้างโกงครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือเมื่อมันออกจากสนามนะครับด้วยวิธีการใดก็ตามนะครับ ตัวทำลายโดนรีออกน่าจะได้มั้ง ที่ไม่ใช่การฟิวชั่นของเราหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ มันออกจากสนามเราสามารถอัญเชิญ Neos White Man จำชื่อได้แล้วเราสามารถทำการอัญเชิญ Neos White Man ลงมาบนสนามได้แบบฟรีๆเลยนะครับ ค่อนข้างเก่งเลยตัวนี้ผมเปิดหาหลายเพชรมากเลย หาตัวมันตัวเดียวเนี่ยหมดไปประมาณเกือบยกบล็อกอะประมาณ100มันมี200นะผมหมดไป100บล็อก โอเค แล้วก็เป็น Neos Knight ครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรมากนะครับฟิวชั่นอะไรก็ได้นะครับ ประมาณ2ตัวหรือเปล่า ตัวนี้ไปตีเคลียร์บอร์ดนะเพราะมันตีกี่รอบก็ได้จำนวนบอร์ดที่เขามี สมมติว่าเขามี monster อยู่ทั้งหมด4ตัว แล้วก็ Neos Knight ตีไป4ครั้ง ซึ่งพลังโจมตีมันจะบวกด้วยใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดผมเล่นมันบวกด้วยนะ ก็ลองไปเล่นๆดูกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องใช้นะก็คือ skill นะครับ skill ตัวนี้นะมีเอฟเฟกต์บอกว่า เมื่อเริ่มต้น turn ของเราเนี่ย เราสามารถทิ้งการ์ดอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็น monster นะครับผมนะทิ้งลงไป แล้วก็ทำการ search การ์ด monster 10 ดาว Rainbow Dragon หรือ Armed Dragon ลงบนสนามแบบฟรีๆได้ หรือจะอัญเชิญ Clear Elemental Hero Neos จากกองและฟรีๆลงสนามก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปเล่นสดนะ ถ้าเป็นคนอื่นเขาอาจจะ save replay เอาไว้ แต่ผมไม่นะ ผมเล่นสดเลย ก็จะรู้เลยว่าประสิทธิภาพมันเป็นประมาณไหนนะครับ จะเล่นสด1เกมเนาะ ไปเลย ตอนนี้มีอีเวนต์ใหม่มาพอดีนะครับ เป็นอีเวนต์เพกาซัสเนาะผมก็จะเล่นแม่งเลย ไป เล่นสดให้ดูประสิทธิภาพดีกว่านะครับ ดีกว่า replay เนาะ เพราะ replay บางทีเราคัดแต่พอคลิปเราชนะมา มัน ก็จะดูเหมือนเก่ง แต่เราไม่รู้มันเก่งจริงหรือเปล่า จะเล่นสดเลย จริง เจอใครไม่รู้นะครับ ผมดูยูกิผมดูถึงภาคอิรุมะนะ ที่เหลือก็ไม่รู้เลย ว่า skill มันเป็นยังไงอะไรยังไงครับ โอ้ยเริ่มก่อน จึ๊บ เริ่มก่อนนี่ถือว่าค่อนข้างลำบากนะ เพราะว่า เราจะเป็นฝ่ายตั้งรับนะครับ ผมขอคิดก่อนนะ ถ้าเริ่มก่อนแบบนี้เรามีแบบนี้ผมก็จะใช้เอฟเฟกต์ จึ๊บ ผมจะทำการทิ้งตัวนี้ลงไปนะ เพราะว่าเอฟเฟกต์มันอย่างที่บอกนะ เราสามารถบายลงมาจากหลุมได้ เพื่อหยุดการโจมตีนะ ผมจะเรียก นีออสออกมาครับ เสร็จแล้วเอฟเฟกต์ของเราลืมบอกครับ เอฟเฟกต์ของเราเนี่ยเมื่อใช้เสร็จเรียบร้อย เราจะได้ search เป็น Miracle Fusion กับ Fusion ปกติขึ้นมืออย่างละใบนะ ซึ่ง Miracle Fusion จะ search จากกอง ส่วน Fusion ปกติจะเสกออกมานะครับ ก็คือ ใบนี้จะเสกได้แค่หนึ่งนะครับ เสกได้แค่หนึ่งรอบเท่านั้นตอนที่เราใช้ skill แล้วที่เหลือก็จะเป็นเสกฟิวชั่นปกติ เสร็จแล้วผมก็จะทำการหมอบการ์ดของเราลงไปหนึ่งใบนะครับ ตัวนี้เรียกไปตั้งป้องกันดีป่ะ เสริมมาหน่อยแล้วกันนะครับ เผื่อแบบ เผื่อมันไอ้นี่จริงๆเนาะ แล้วก็ผ่าน turn ไป แต่ต้องดูคู่แข่งนะครับว่าคู่แข่งเล่น deck อะไรยังไงนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าผมก็ไม่ได้ดูภาคใหม่ๆเนาะก็อาจจะไม่รู้จัก มี skill ใช้ได้ผมยังไม่ใช้นะผมไม่รู้ว่าเขา skill อะไรนะผมก็ไม่ได้เก่งอังกฤษไม่ได้อ่านออกขนาดนั้นเพราะเลยแบบว่าการจะสุ่มเอาแล้วกันถ้าเขาเรียก monster ใหญ่มาปุ๊บผมก็ใช้ skill ของ ตัว Armed Dragon นะครับทำการระเบิดเขาหรือไม่ถ้าเกิดเขามีเอฟเฟกต์อย่าลืมเปิดไปตรงนี้นะครับ สมมติว่ามีเอฟเฟกต์แบบว่าที่มันเรียกเป้าหมายเป็น Armed Dragon ผมก็ใช้ skill Armed Dragon ระเบิดเขาก่อนนะเพราะว่าน่าจะเป็นเอฟเฟกต์ทำลาย ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีนะครับผมก็จะทำการปิดไปก่อน ขอเปิดเตรียมไว้ก่อนไม่รู้ว่า skill อะไรมานะครับ ขอเปิดเอาไว้ก่อนนะ โอเคเราก็รอดูนะ เสิร์ชมา ค่อนข้างเสี่ยวนะครับถ้าเริ่มคนที่สองเนี่ย เล่นค่อนข้างเยอะแต่ว่าเล่นคนแรกเนี่ยเราต้อง โฟกัสกับขารับซึ่งมันเสี่ยงโดนเคลียร์บอร์ดแล้วตีตายมากเลย เขาเรียกออกมาแล้ว monster พลังโจมตี2800ผมขอใช้ skill Armed Dragon เลยนะครับ ผมจะทำการทิ้งฟิวชั่นจากมือไปนะเพราะว่ามัน search ใหม่ได้ turn หน้า ผมจะขอทำลายตัวพลัง2800เขาก่อน กันเอาไว้นะครับเผื่อเขามีการ์ดเพิ่มพลังอะไรเพิ่มมา เอฟเฟกต์ของเขาทำงานนะผมไม่รู้เอฟเฟกต์อะไรนะยกเลิกความสามารถเหรอ อุ้ยทำลายอาร์แล้วก็ทิ้งโอเคผมคิดถูกที่ผมเรียก monster หนึ่งใบต้องป้องกันเอาไว้ไม่งั้นจะโดนตีตายได้ ผมทำลายเขาก่อนนะ รอดูนะครับ เขาส่งขึ้นมือ แย่ละบนสนามผมไม่เหลืออะไรเลยนะครับไว้ใช้ป้องกัน ทีนี้ต้องลุ้นนะครับว่าเขาจะเรียก monster อะไรลงมาหรือเขาจะตีแล้วผ่าน turn เลย ให้ผมมีโอกาสเล่น turn หน้าเขาเรียกตัวใหญ่ออกมานะครับ รอดู ผมถ้าเขาตี2ตัวแรกผมอาจจะยังไม่ตายผมอาจจะต้องการตัว2800อุ้ยสังเวย พิธีกรรมนะ ตัวอะไรไม่รู้อู1,700 3,300ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ เล่นเป็นคนแรกแบบนี้ รอดู ค่อนข้างคิดเยอะอยู่นะผมตัดเสียงนะมือเขาเหลือแค่1ใบอะแต่เขาเล่นต่อได้ครับเด็กสมัยใหม่ค่อนข้างน่ากลัวนะเพราะมัน ต่อคอมโบค่อนข้างเยอะนะครับ เพชรเบสนะครับผมจะใช้เฮอริเคนแล้วกันผมไม่รู้เบสทำอะไรได้แต่ว่ากันไว้ก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าไม่ดีเขาเล่นมาเยอะแบบนี้ เฮอริเคนทำลายไปเลย เอฟเฟกต์เบสทำงานนะครับผมยังไม่ใช้เอฟเฟกต์ ดูการที่สุดหนึ่งครั้งผมอาจจะต้องจุดตัวที่โจมตีพลังสูงสุดของเขาก็คือ 2,300 เราค่อยปล่อย1,700ตีเข้าเลือดนะครับ เขาเริ่มทำการ battle แล้วนะครับ 1,800ตีมาผมปล่อยเลยเจ็บหน่อย ตีมาผมต้องใช้นะครับเพื่องานหยุดการโจมตีของเขา skill นะครับหยุดการโจมตีโอเคมีเขาไม่เลยต่อไหมเรามาลุ้นกัน ไม่ต่อนะครับผ่าน turn โอเคนะครับช่วงนี้เราต้องเล่นนะครับโอ้ถือได้แอร์มาค่อนข้างดี มีเอฟเฟกต์ทำลายหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ผมขอเรียกแอร์แมนลงไปก่อนถ้างั้นอะ แล้ว search เอฟเฟกต์นะครับขอ search เป็น monster hero ตรงนี้ต้องคิดนะครับ ใช้ skill ยกเลิกเอฟเฟกต์เอาละ ยกเลิกเอฟเฟกต์แอร์แมนเหรอผมใช้ Miracle Fusion ได้นะ เพราะว่าสนามเขามีวัตถุดิบในการฟิวชั่น โอ้เขายกเลิกเทคแอร์แมนแต่ผมยังเรียกอยู่เนาะ ผมเลือกเป็นลิควิดแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะเอามาใช้ skill นะครับ ผมจะทำการลงแอร์แมนไปใหม่เพื่อ search มาใหม่อีกรอบนึงเขาขึ้นแบบนี้มาก็ดีอยู่ โอเค skill ของแอร์แมน Miracle เก็บไว้ก่อน ผมจะขอเลือกเป็นแอร์แมนอีกใบหนึ่งเผื่อเอาไว้เล่นใน turn หน้า ถ้ามันยังรอดนะ ผมจะใช้ Miracle ไปเลยเพราะว่าไม่ดิ ผมต้องใช้นี่ก่อน จึ๊บ search แอร์แมนมันเหมือนไม่ได้ใช้นะครับต้องทิ้งแอร์แมนไป เพื่อเรียก monster ออกมา ผมจะได้จบเกมถ้าผมจะเลือกเป็น Rainbow Dragon แล้วก็ search fusion มาเห็นปะMiracle Fusion ใส่ใบเดียวใน deck มันจะ search แค่หนึ่งครั้งแต่ว่าฟิวชั่นมันจะ search ทั้งเกมมาเรื่อยๆ เสร็จแล้วยังนะครับ ผมต้องใช้แบบนี้ก่อนฟิวชั่น จึ๊บ เราจะเลือกเป็นแอร์แมน แล้วก็ Armed Dragon นะครับฟิวชั่นตัวนี้ลงมาแล้วลบพลังโจมตีของเขาไปก่อน skill ของตัวนี้ของเราจะได้จั่ว2แล้วก็ทิ้งมือหนึ่ง ชึบชึบ ผมจะทำการทิ้งเป็นนีออสเพราะว่านีออสวัตถุฟิวชั่นได้นะครับ จากนั้นผมจะสาด Miracle Fusion ไอ้สาดไม่ได้แล้วเหรอ งั้นผมก็ต้องเล่น ผมจะต้องเล่นเป็นลิควิดเอ้ยไม่ดิ ถ้าตีเลยก็ได้นะ ผมลองตีเลยดู ทำไมหยุดทำไมตีไม่ได้อ่ะ ตี เหมือนจะจบได้นะครับ ผมต้องเอาแอร์แมนตีตรงนี้ไปก่อนโอเค ไป900นะครับแล้วก็เอาตัวนี้ตีเคลียร์ตรงนี้ แล้วค่อยจบด้วย Rainbow เขามี skill เลยไหม มี skill จากในหลุมครับทำอะไรได้ผมก็ไม่รู้นะ ขอเล่นลงมากันนะผมก็ตีเขาก่อนแล้วกัน น่าจะจบแล้วครับมือเขาหมดเขาไม่มีตัวเล่นแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เขาเซตการ์ดนะครับ ไม่ทำอะไรได้นะ แต่ว่าเขามือหมดแล้ว ผมก็ไม่รู้เขาเล่นอะไรได้ โอเค เข้า turn ผมนะครับจั่วนะครับ โอเคถ้าการ์ดใบนี้มาค่อนข้างดี ผมก็จะใช้เอฟเฟกต์เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าต้องเผื่อไว้ เผื่อเราไม่รู้เอฟเฟกต์ของเขาเนี่ย เราต้องเตรียมมือไปเล่น ใน turn หน้า ผมจะทำการทิ้งเพื่อแลกเป็นเนออส search มาเอาไว้เล่นใน turn หน้านะครับ เอ้ย search เนออสลงมาตั้งโจมตี turn หน้าเลย เพื่อที่จะเอาฟิวชั่นเก็บไปเล่น turn หน้า ผมจะเอาเนออสตั้งความหงายไว้ เพราะเผื่อว่าพร้อมอยู่แล้ว turn หน้าเขามีตัวที่มาทำลายบอร์ดเอาไว้ battle นะครับ ผมจะทำการตีเลย Rainbow Dragon จบเกมนะครับ เมื่อกี้เห็นไหมเพราะ search เนี่ยก็ฟิวชั่นใช้ได้ในช่วงโจมตีด้วย ถ้าเราตี Rainbow แล้วเขาไม่ตายเราสามารถตีแล้วเขาฟิวชั่นต่อได้เลย ก็จะประมาณนี้นะครับ deck นี้ค่อนข้างดีนะครับ ทั้งขารุกและขารับที่ผมเล่นมานะ อาจจะมีคนอื่นที่ full list และดีกว่านี้ก็ลองจัดตามดูได้นะครับ แต่อันนี้ก็เป็น combo hero ช่วงต้นๆนะครับ ซึ่งสามารถจัดเล่นได้เนาะ ประมาณวันที่2นะผมก็จัดเล่นได้แล้วนะในการเล่นเกมเนี้ย อันนี้พูดจริงๆเลย เพราะมัน วันแรกมันให้ตั๋วเลือกมาเยอะมากนะครับ เราก็เลือกการ์ดที่ผมบอกไปนะครับใบสำคัญสำคัญอย่างเช่น Neos White Man Rainbow Dragon นะครับ Rainbow Dragon ก็ปลดโยฮันจากการเลือกตัวละครได้เนาะ แล้วก็มีอะไรอีกอะ มีอีกเยอะนะครับ แล้วมี ตัวพวกนี้ก็ซื้อจาก starter ได้เนาะเนี่ย พวกนี้มาจาก starter หมดเลยนะครับ อาจจะแลกใบนี้เพิ่มใบนี้ผมแลกเพิ่ม1ใบ ใบนี้ผมเปิดซองสุ่มได้นะครับ โอเคเราก็มาดูกันแหล่งที่มาของการ์ด เริ่มจากใบนี้ก่อนเลยนะครับ Armed Dragon Thunder นะครับ เปิดได้จากชุดนี้นะครับ แล้วก็ตัวบล็อกนะครับ แต่อันนี้ผมใช้ตั๋ววันที่5แลกมานะ โอเค นีออสไวแมนนะครับ ผมได้จาก จูไดร่างยูเบลนะครับ ไปฟาร์มได้ แต่ว่าผมก็ใช้ตั๋วแรกมาเหมือนกันนะครับ ยูเบล ได้จาก starter ยูเบลแล้วก็เหรียญของ CG ครับเนอะแล้วก็ตัวยูเบลนะครับ เลือกยูเบลมาก็ได้แล้ว หรือว่าใช้ตั๋วแรกนะครับ ซึ่งยูเบลนี้ผมก็ได้จากตัวยูเบลเหมือนกัน ผมเลือกยูเบลมาเนาะ Armed Dragon เวล10อันนี้ได้จากอีเวนต์มันโจเมนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ แล้วก็อีเวนต์อันนี้เนาะล่าสุดเนี่ย ลง rank ไปตั๋วลง rank ผมก็ใช้ตั๋วแรกมานะครับ ตัว Airman Airman ได้มาจากชุด starter ของนีออนนะครับ ชุดนี้ เริ่มมามันจะซื้อได้นะครับ 1,000 นะครับแต่จริงควรซื้อ2ชุดนะ แต่ว่าผมจำได้ว่าในเขาบอกว่ามันมีแจกฟรีชุดหนึ่ง แต่ว่าผมมาไม่ทันช่วงแจกฟรีผมก็ได้แค่ชุดเดียว ซึ่งผมจะไม่น่าเติมเพิ่มด้วย เพราะว่าผมเอาแค่เล่นกับเพื่อนนะไม่ได้แบบการเอา full แล้วก็บล็อกนี้นะที่ผมเปิดครับ เป็นบล็อกได้แอร์แมนกับ ไซโคนมานะครับ ผมว่าอันนี้คุ้มมากเลยนะผมว่านะ มันจะเปิดได้10รอบไม่รู้จำไม่ผิดนะผู้เล่นใหม่จำไม่ผิดนะครับ ลองไปดูเอา แล้วก็จะเป็น แอร์แมนมันได้มาจากชุดไหนนะ ได้มาจากชุดนี้ โอเค แล้วก็เป็นกันดั้มตัวนี้ครับ กันดั้มจั่วเพิ่มได้จากชุดเดียวกันเลย ปึ๊บ หรือควิก ปึ๊บลิฟควิกก็ได้มาจากชุดนี้นะครับแล้วก็ชุดฮีโร่แบบเมื่อกี้นี้ แต่ที่ผมมี3ตัวเนี่ยก็เพราะว่าผมอะเอาตั๋วแรกมาเหมือนกันครับตัว SR มันก็แจกครับช่วงต้นเกมแจกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ได้จากชุดนี้แล้วก็ประตูมิติอันนี้เนาะ ประตูอะไรไม่รู้น่าจะไม่รู้ไม่แน่ใจนะลองไปดูเอา ผมใช้ตั๋วแรกมา ตัวนี้ก็มาจากชุดเดียวกันเลยนะครับถุนะชุดฮีโร่อันนี้ เห็นไหมว่า deck นี้มันจัดง่ายซื้อชุดฮีโร่อันนี้ ได้ของแทบทุกอย่างเลย ที่เราต้องไปหาที่อาจจะมีไซโคนใจลอย ไม่ก็คีโป้ซึ่งมันก็ไม่สำคัญขนาดนั้นนะเพราะว่าตรงนี้พวกนี้ไปได้ขารับถ้าเกิดเป็นขาบวกก็ อาจจะไม่ต้องใช้ถ้าดวงดีเริ่มหลังก็ปุ๊บปุ๊บได้เลยนะครับระเบิดได้เลย ไอ้นี้นะครับได้จากอีเวนต์ของอาเจ๊คนนี้นะครับกับรอให้ร้านค้ามาขายนะครับเราก็รอซื้อได้นะครับใจลอย คีโป้นะครับ คีโป้ผมได้มาจากพ่อค้ารอมันรีแล้วก็มีอีเวนต์ต่างๆแล้วก็ดูเหมือนจะได้จากยูกินะลองไปหาตีดูแล้วนะครับ เนออสโอ้อันนี้หาง่ายเลย ได้จากจูไดนะครับแล้วก็จูไดยูเบลแล้วก็ฮาโอจูไดนะครับ ได้ค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็แลกจากตั๋วได้ตั๋วของเนออสเนี่ยหาง่ายมากเลยครับ Miracle Fusion นะครับได้จากชุดพิเศษนะครับที่หาซื้อในร้านได้นะ ในร้านค้ามันจะขาย950เพชรนะครับก็ไปกดดูเอา ไซโคลนะครับ ผมได้จากบล็อกนี้นะครับ บล็อกที่ผมให้มึงให้มึง <laughs> ผมขอโทษนะผมติดพูดเพื่อน บล็อกที่ผมให้ท่านผู้ชมดูนะครับบล็อกนี้ ผมเปิดหามา แล้วก็ หามาเปิดได้มา2ใบอีก1ใบจำไม่ผิดผมน่าจะเปิดบล็อกผมเปิดบล็อกอันนี้เพิ่ม ผมเปิดอันนี้เพิ่มนะครับ นี่มีหลักฐานอยู่นี่ผมเปิดหาไซโคมา เป็น3นะครับได้มา3ผมกดรีบล็อกรอบนึงแล้วก็เปิดอีกรอบนึงจนมันหมดโควต้าในการเปิดแล้วผมก็ไปเปิดบล็อกนั้นเพิ่มนะครับ ฟิวชั่นจากหลุมนะครับใบนี้ใช้เหรียญแลกได้ แลกจากชุดนี้ นะครับ starter ของจูไดอันนี้เหมือนกันนะครับ starter มันให้ค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็ได้จากบล็อกนี้อีกบล็อกหนึ่งนะครับ เหรียญหลุมแรกได้เนาะ แล้วก็จะเป็น Neo Fusion นะครับที่ฟิวชั่นจากหลุมได้มาจากชุดNeo อันเก่านะซึ่งอันนี้ผมก็ซื้ออันนี้1แล้วก็ซื้อชุดเมื่อกี้นี้2ก็แทบรวมเป็น deck ได้แล้วเห็นไหมว่าของมันมาจาก2ชุดนี้เยอะมากเป็น deck ที่สายฟรีสามารถจัดเล่นได้แบบเป็นยาอ่อนแบบผมเลยนะ Anti Magic Arrow นะครับได้มาจากแพนโดล่านะครับไปฟาร์มเอา หรือไม่ก็เอาถ้าขี้เกียจก็เอาตั๋วแรกแบบผมเพราะมันแจกตัวเยอะอย่างที่ผมบอกเนาะ แล้วก็ Monster Fusion นะครับ อาร์ม Neos ใบนี้ได้มาจากชุดนี้เหมือนกัน เห็นปะ เรนโบว์นีออสใบนี้ล็อกอินเข้าเกมก็ได้แล้วนะช่วงนี้นะผมไม่รู้ว่าช่วงอื่นที่ผมแบบ ผมลงคลิปนี้ไปยังมีแจกแล้วแต่ว่าถ้าเกิดเว้นระยะไปนานๆไม่รู้ว่าแจกหรือเปล่านะ ตัวนี้นะครับได้มาจากชุดอันนี้นะครับเหมือนกันครับอย่างรู้แรกได้หรือจะเปิดบล็อกของตัวมันเองก็มีเช่นกันนะครับ นีออสยิงนีออสแดงครับได้จากชุดเดียวกันเลยหรือไม่ก็เปิดบล็อกตัวมันเองนะครับ ได้มาค่อนข้างครบเลยนะชุดตัวมันเอง นีออสนี้ได้จากชุดนีออสเก่านะครับ ชุดเริ่มต้นนีออสเก่าที่ผมบอกเนาะ ว่าซื้อในแค่หนึ่งกล่องแล้วก็ซื้อไอ้นีออสไปกินนี้อีก2นะครับของจูไดเนาะ แล้วก็นีออสตัวนี้นะครับได้จากชุดอันนี้นะครับซึ่งผมเปิดไปร้อยกว่าซองนะครับมันจะได้ตัวมา1ตัวนะครับ ไปหาเอา แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นตัวที่ไม่ค่อยสำคัญครับตัวนี้จะเปลี่ยนก็ได้นะครับ จะเปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นก็ได้หรือว่าจะ ใช้ก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดใช้เนี่ย ก็อยู่ในชุดนีออสเหมือนกันนะครับ แล้วก็เหรียญลุงแรกใต้แล้วก็ชุดซามูไรตัวเก่านะ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ deck นี้ โอเคคลิปนี้ขอจบเลยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับ ผมอาจจะมี skill อะไรผิดพลาดอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ คอมเมนต์บอกได้เนาะโอเค หรือถ้าอยากดู deck ที่มันดีๆกว่านี้ก็ลองไปหาดูคนอื่นศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้ผมมาเปิดเป็นแนวทางเฉยๆนะที่ผมเล่นมาโอเค ก็มาเล่นกันเยอะนะครับเกมนี้ก็ค่อนข้างสนุกกันอยู่นะครับ โอเคไปครับเจอกันคลิปหน้า